ใน อี พี ก่อนหน้าในเรื่องของ PDPA Implementation for เอช อาร์ เนี่ยนะครับ ผมได้คุยให้ฟังไปถึงเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลย ก่อนที่เราจะไปทำ ROPA ก่อนที่เราจะไปทำ Data Discovery หากต้องการที่จะทำนะครับ รวมทั้งไปทำเรื่องอื่นๆที่เป็น PDPA Implementation เนี่ย ก็คือเรื่องของการที่แผนกต่างๆของเราเนี่ยเนาะ มันคงจะต้องมานั่งคุยกัน หมายถึงสมาชิกในแผนกของเราเนี่ย คงต้องมานั่งคุยกันว่ามันมีกิจกรรมงานอะไรอยู่บ้างนะครับ คราวนี้ผมก็แนะนำไปว่าขอให้บุคลากรของแผนก โดยเฉพาะ เอช อาร์ พอเราทำ PDPA Implementation for เอช อาร์ ใช่ไหม เราก็เอาสมาชิกของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอา job description มาก็มากาง แล้วก็มานั่งคุยกันว่า เอ๊ะ ในตำแหน่งงานต่างๆเนี่ย ในแผนกของเราเนี่ยมันมีงานอะไรบ้าง มาไล่เรียงออกมาว่ามันเป็นงานของตำแหน่งใด และใครที่เป็นคนที่เป็นคนที่ทำงานในในหน้าที่งานอันนั้นนะครับ มีงานหลักอะไรบ้าง มีงานรองอะไรบ้าง โดยไล่เรียงกิจกรรมงานออกมา มันก็อาจจะมีงานบางอย่างที่คนหลายคนเนี่ย หลายตำแหน่งเนี่ยทำซ้ำกันนะครับ พอเราไล่กิจกรรมงานมาแล้ว มันจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่ง จริงๆไม่อยากเรียกว่าเป็นปัญหาเลยเนาะ ต้องบอกว่ามันมันต้องมาตั้งหลักมันให้ตรงทางก่อนว่าเราจะเอายังไงดี คือเวลาเราไล่กิจกรรมงานออกมาเนี่ย มันจะมีงานสองลักษณะที่เราสามารถไล่ออกมาได้ คือกิจกรรมงานทางแคบ และกิจกรรมงานทางกว้างนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ ตารางนี้จะช่วยเปรียบเทียบให้เห็นว่า กิจกรรมงานทางแคบมีลักษณะไหน กิจกรรมงานทางกว้างมีลักษณะไหน อธิบายแบบนี้ก่อนครับ สมมุติเราหยิบงานอันหนึ่งมาเนาะ ตามตัวอย่างใน อี พี ก่อนหน้าเนี่ย คืองานลำดับที่ สิบเก้า นะครับ เอาละ มันคืองานที่ชื่อว่างานสรรหาว่าจ้างบุคลากรเนาะ งานสรรหาว่าจ้างบุคลากรเนี่ยเป็นกิจกรรมงานทางกว้างนะครับ คำว่ากิจกรรมงานทางกว้างเนี่ยหมายความว่ามันจะมีกิจกรรมงานย่อยๆของมันอยู่อีก สังเกตดูเนาะ ไอการสรรหาว่าจ้างบุคลากรเนี่ย มันก็จะมีงานเกี่ยวกับการจัดการอัตรากำลังของบุคลากรตามแผนเนาะ เพราะเราต้องไปตั้งบัตเจ็ตถูกต้องไหม เราจะต้องไปกำหนดงบประมาณนะครับ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เป็น เอช อาร์ staff ของเราอะนะครับ เพื่อที่จะไปรับอัตรากำลังคนที่สอดคล้องต้องกันตามแผนอัตรากำลังคนมา มันจะมีการจัดทำงบประมาณการสรรหาว่าจ้าง ซึ่งไอ้งบประมาณเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องค่าจ้างค่าตอบแทนของคนรวมทั้งการที่เราจะต้องไปใช้งบประมาณเพื่อจะหาคนเข้ามาทำงานนะครับ มันจะมีงานเกี่ยวกับเรื่องการประกาศรับสมัครบุคลากรผ่านช่องทางเว็บไซต์ของบริษัทถ้ามี มีงานเกี่ยวกับการประกาศรับสมัครบุคลากรผ่านช่องทาง Recruitment Website หรือ Job Portal ต่างๆ หรือแหล่งออนไลน์อื่นๆ ถ้ามี นะครับ มันจะมีงานสรรหาบุคลากรด้วยการทดสอบด้วยการสัมภาษณ์ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์รอบแรกที่ เอช อาร์ สัมภาษณ์รอบที่สองกับต้นสังกัด สัมภาษณ์รอบที่สามกับผู้บริหาร ก็สุดแท้แต่จะจำแนกออกมานะครับ มีงานเกี่ยวกับการจัดทำสัญญาว่าจ้าง รวมทั้งการดำเนินการอื่นอันจำเป็นก่อนเข้าทำสัญญา มีงานที่เกี่ยวกับการตรวจสอบประวัติการทำงานที่สถานที่ทำงานแห่งเดิม มีงานสำหรับการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม อาจจะล่วงเลยไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสุขภาพก่อนที่จะว่าจ้างเข้าทำงาน และอาจจะไปจบกันที่ การ orientation ก็มี คืองานสรรหาว่าจ้างเนี่ยนะครับ บางทีงาน recruit เนี่ยก็จะไปจบที่การทำ orientation support กับงานของ เอช อาร์ ดี ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เรียกว่ากิจกรรมงานอย่างแคบนะฮะ กิจกรรมงานอย่างแคบแบบนี้แหละ คือกิจกรรมงานที่จะช่วยให้เราเขียนวัตถุประสงค์ได้ดีที่สุดเลย อย่าลืมนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยเราจะต้องเอาไประบุใน privacy notice ถูกต้องไหม แล้วเราจะต้องเอาวัตถุประสงค์เนี่ยไประบุใน โรป้าด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย การจำแนกกิจกรรมงานออกมาเป็นกิจกรรมงานอย่างแคบ หรือกิจกรรมงานทางแคบอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถกำหนดวัตถุประสงค์ รวมทั้งการซอยแจกแจงข้อมูลส่วนบุคคลออกมาที่รัดกุมมากขึ้น สังเกตดูเนาะ ถ้าเราบอกว่าอ่ะในงานสรรหาว่าจ้างนี่มีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรอยู่บ้าง คราวนี้เราต้องนั่งคิดเยอะละ โอ้ งานสรรหาว่าจ้างเนี่ยมันต้องมากำหนดขอบข่ายกันไหมว่าตกลงเราจะพูดถึงอะไรบ้าง แล้วในแต่ละงานที่เราจะพูดถึงเนี่ยเราก็ต้องไปไล่ดูว่ามีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้าง ทั้งข้อมูลเราข้อมูลเขาอะไรลักษณะแบบนี้ ข้อมูลเราหมายถึงข้อมูลของพนักงานของเรา ข้อมูลเขาเนี่ยหมายถึงข้อมูลของบุคคลภายนอก เช่นของผู้สมัครงานที่เราจะต้องเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยหรือประมวลผลข้อมูลนั่นเอง นะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องมานั่งไล่กัน คือเราจะต้องมาไล่กิจกรรมงานอย่างแคบกัน ผมเห็นในบางองค์กรเนาะวิทยากรหรือที่ปรึกษาบางท่านเนี่ย เขาก็จะแนะนำการไล่กิจกรรมงานออกมาแต่เป็นกิจกรรมงานทางกว้างมา ซึ่งผมคิดว่ามันยังไม่ใช่เนาะมันยากมากเวลาที่เราจะมาทำอื่นๆทำเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเอาข้อมูลเพื่อจะไปลงใน privacy notice และการทำ โรป้าเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เวลาที่เราทำการวิเคราะห์ตามหลัง จากการวิเคราะห์ภาระงานเนาะ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างคุ้นชินมากเลยกับการวิเคราะห์ภาระงานนะครับ เราจะต้องจำแนกกิจกรรมงานเช่นเดียวกันเนาะ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ภาระงานออกมาเนี่ย เราต้องรู้ว่าภาระงานของงานอะไร นะครับ ซึ่งเราจะเอา เจ ดี มาดูประกอบด้วยก็ได้ เวลาที่เราทำการวิเคราะห์ภาระงานออกมาเนี่ย เราจะได้ข้อมูลรายการงานหรือรายการของ task ออกมานะครับ เราก็จะรวบรวมมันไปคำนวณภาระงาน แล้วก็ไปคำนวณอัตรากำลังออกมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ปกติแล้วการวิเคราะห์ภาระงานเนี่ยมันมันจะเป็นส่วนที่บอกว่าแต่ละแผนกเนี่ยมันมีงานอะไรบ้างนะครับหรือจะเป็นส่วนงานก็ได้มันมีงานอะไรบ้าง โดยอ้างอิงการแจกแจงจากไอ้ functional description หรือคำอธิบายหน้าที่ของหน่วยงานของเรานี่แหละนะครับ มันก็จะช่วยให้เรา เอา ตัวกิจกรรมงานเนี่ยนะครับ จากการวิเคราะห์ภาระงานเนี่ยเอามาใช้ในการทำ PDPA ต่อได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย องค์กรไหนที่ผมเป็นที่ปรึกษาแล้วเขาทำการวิเคราะห์ตามกำลังมาก่อนเนี่ยจะบอกว่าแบบหมูมากนะครับ เวลาที่จะไปทำเรื่อง PDPA implementation ต่อไป เพราะมันจะยึดโยงกับตัวกิจกรรมงานอยู่แล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าถามว่าเราจะรันกิจกรรมงานแบบกิจกรรมงานทางกว้างได้ไหมคำตอบคือได้ครับไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าเวลาที่เราไปซอยข้อมูลใน Data Discovery หรือใน ROPA เนี่ยนะครับเราก็จะไปซอยกิจกรรมงานย่อยออกมา กิจกรรมงานย่อยอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็คือกิจกรรมงานทางแคบนั่นแหละ พูดกันอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เช่น เราทำ ROPA ในกิจกรรมงานที่ชื่อว่างานสรรหาว่าจ้าง เราก็จะไป list ไอ้ตัว ROPA สำหรับงานบริหารจัดการกำลังคน ไป list ROPA สำหรับงานจัดทำงบประมาณสรรหาว่าจ้าง ไป list ROPA ไป list ROPA สำหรับการประกาศรับสมัครบุคลากร ไป list ROPA สำหรับการทดสอบสัมภาษณ์ ไป list ROPA สำหรับงานโน่นนี่นั่นอื่นๆนะครับ ไล่เรียงออกมาแบบนี้ แต่สังเกตไหมสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมันจะทำให้ ROPA ของท่านนะซับซ้อนมากนะครับ แต่ถ้าสมมติหนึ่ง ROPA เนี่ยหนึ่งตัวของ Data Discovery เนี่ยนะครับ มันมันยึดโยงอยู่กับกิจกรรมงานทางแคบเนี่ย บอกได้เลยว่ามันจะค่อนข้างง่ายนะครับ โดยเฉพาะเวลาไปกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ก็เช่นเดียวกัน มันก็มีวัตถุประสงค์ทางกว้าง และวัตถุประสงค์ทางแคบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาว่ากันใน อี พี ต่อไปเนาะ ผมอยากให้ท่านค่อยๆทำความเข้าใจกับมันไป นะครับ แล้วก็มันก็จะไปประกอบเป็นงานที่เราจะต้องไปทำ PDPA Implementation ในงาน เอช อาร์ ที่มัน smooth มากขึ้นนั่นเองครับ